อันนี้น่าจะเป็นลูกลอยเหมือนกัน นี่ก็ลูกลอยเหมือนกัน เอามา อ่ะพอดีผมไปเจอมาเป็นน่าจะเป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งแล้วไม่ได้รับนะครับ มันอยู่มาสักพักแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะโละให้ถูกๆเลย มีอยู่สามตัวนะครับ เรามาดูกันว่ามันมีรุ่นอะไรบ้าง อ๋อเป็นคาบูรุ่นลูกลอยหมดแล้ว กล่องอาจจะไม่สวยนะครับ อันนี้ตัวแรกก่อน ปั๊มทองเหลืองด้วย ปั๊มทองเหลืองด้วย คาบูลูกลอยด้วยนะครับ คาบูลูกลอยด้วย ปั๊มทองเหลือง แล้วก็คือตามสภาพ อุปกรณ์มีครบนะครับ ตามสภาพเลยนะครับ ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะนะครับเนี่ยมีสายให้มีด้ามเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมใส่ด้ามไปให้ด้ามน่าจะหาย ใส่ด้ามไปให้ฝามีนะครับอ่ะตัวแรกนะครับ ตัวนี้เอ่อคิดไปโปรโมชั่น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนี้เก็บไปทางรีบได้รีบนะครับ ตัวนี้ลูกลอยนะคาบูลูกลอยนะ ตัวที่หนึ่งเดี๋ยวผมใส่ไอ้นี่ไว้ให้ก่อน ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ พิมพ์มาเลยนะครับว่ารับตัวที่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันห้าเก้าสิบ ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวกล่อง เดี๋ยวเรา modify กล่องให้ใหม่นะครับ นี่หนึ่งอ่า นี่ตัวแรก มีด้ามมีอะไรให้พร้อม พร้อมใช้นะครับ นะอึชึบสินค้าปกตินะครับ แต่ว่าเหมือนโดนตีกลับมาแล้วเรายังไม่ได้ เราไม่ได้ดูแล้วมันก็อยู่ข้างในหลังโกดังนะครับ อันนี้ อันนี้รุ่นผ้าปั๊มนะครับ อันนี้รุ่นผ้าปั๊ม ตัวที่สองนะครับ ตัวผ้าปั๊ม ตัวที่สอง เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับผมนะ พันห้าเก้าสิบเหมือนกัน คือสภาพมันใหม่หมดเลยนะครับ มันเก่าที่กล่องเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นิดหน่อย นี่ อุปกรณ์ครบเหมือนกัน อันนี้มีให้ครบแล้ว โอเค สอง ต่อไปตัวสุดท้าย ตัวนี้เขียนว่า เอ๊ะ ตัวนี้แปลกๆนะ ตัวนี้แปลกๆ แล้วก็น่าจะ ถ้าเป็นไปได้นี่คือตัวแรเลยนะ นะครับ ถ้าเป็นอย่างที่คิดนะ เพราะว่าเขียนไว้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น เอ่อ กดปุ่ม start นะครับ เฮ้ย มีสิทธิ์ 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 ของใหม่ประมาณ ห้าหกพันอะนะครับ อึ๊บ อื้อหือ เอยเรามาลุ้นกันนะครับ อึ๊บ กล่องคือรุ่นธรรมดา นั่นไง นี่เป็นรุ่นกดปุ่ม start นะครับ ตัวนี้นี่กดปุ่มเฮ้ย แบตยังใช้ได้ เห็นไหมครับ ใส่น้ำมัน start ได้เลย แล้วก็เครื่องเป็นเครื่องใหญ่ ห้าสิบสองซีซีนะครับ แล้วก็ รุ่นกดปุ่ม อันนี้แรงมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ สวยจริงนะครับ ของใหม่นะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอาให้ไวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สาม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรี นี่ อ้าว เขียนผิดฝั่ง ตัวที่สาม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอ่อ ลูกค้าสั่งใส่ใส่เป็นรหัสมานะครับ ว่ารับเป็นตัวไหนนะครับผม โอเค มีสามตัวนี้ครับ เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็มีรับประกันเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งปีนะครับ แล้วก็ของทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ แค่ว่า เอ่อ เหมือนเก่าเก็บตามสภาพนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนที่สั่งซื้อมาเพราะว่ามีไม่เยอะนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ ไอ